แพทย์จะมาทำไพ่ข้อความนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณ เขามีบางอย่างอยากจะบอกกับคุณนะคะ ก่อนชมไปกดหัวใจนะคะ เขียนคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตาม บันทึกไว้ดูก็ได้นะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า เดี๋ยวพูดเป็นไดอะล็อกละกัน ฉันหวังว่าฉันจะสามารถถอนคำพูดของฉัน เขาอาจจะพูดไม่ดีกับคุณไว้เมื่อก่อนหน้านั้น เขาก็อยากที่จะแก้ไขนะ หรือรับผิดชอบในคำพูดนั้นโดยการที่จะไม่ทำคำพูดนั้นให้เกิดการกระทำที่แย่กับคุณ เขาบอกว่าฉันหวังว่าฉันจะสามารถแบ่งปันข่าวดีของฉันกับคุณได้ เร็วๆนี้เขาอาจจะพาคุณไปเที่ยวลอยกระทง หรือเขาอาจได้รับโบนัสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ แต่เขาบอกว่าช่วงนี้เขาไม่ว่างนะ อืม ไม่ว่างจริงๆหรืออะไร <laughs> เขาบอกว่าฉันรู้สึกถึงคุณ ถึงแม้ว่าเราจะแยกจากกัน อาจจะห่างกันไปไหม แต่เขาก็ยังนึกถึงคุณเสมอ เขาบอกว่าฉันจำทุกรายละเอียดของวันนั้นได้ วันนั้นวันไหนลองนึกดูซิ เขาบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยคุณไป ทุกวันนี้ก็ปล่อยป่ะ <laughs> ต่อไป เขาบอกว่าฉันอยากจะบอกคุณว่าฉันรู้สึกยังไง บอกมาเซ่ เขาก็จะบอกว่าแค่อยู่ใกล้คุณก็ทำให้ฉันมึนเมาได้ ป๊อดเปล่า เขาบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาซบน้ำตาตรงอกเหรอ เขาบอกว่าบางครั้งฉันตื่นนอนมาก็คิดถึงคุณ ขี้โม้ เขาบอกว่าฉันหวังว่าฉันจะปฏิบัติต่อคุณดีขึ้น ไม่ต้องหวังทำเลย เขาบอกว่าฉันรักคุณ I love you เขาบอกว่าฉันซ่อนตัวตนที่แท้จริงของฉันจากคุณ เขาใส่หน้ากากเหรอ อืม แล้วเขาก็บอกว่าฉันต้องการคุณนะ เออ อ่ะ เขาบอกอีกว่าฉันรู้ว่าฉันข้ามเส้นกับคุณ อะไรที่เขาทำเกินเลยกับคุณไป เขาคิดว่ามันผิด เขาจะแก้ไข เขาบอกว่าเขาฝังตัวในการทำงานเพื่อลืมคุณในบางครั้งอ่ะ เหมือนก็มีอีโก้ด้วยแหละ อืม อ่ะ เขาก็บอกว่าฉันหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลย ไหนบอกว่าฝังตัวในการทำงานเพื่อลืมไง ย้อนแย้งบ้านเราเนี่ย ฮะ เขาบอกว่าฉันอยากเป็นมากกว่าเพื่อน อือหือ เขาบอกว่าฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ ทำอะไร สุดท้ายเขาบอกว่าชีวิตของฉันอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่ได้อยู่กับคุณ หรือไม่ได้เห็นคุณ จบแล้ว